วันนี้เจอเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จะผัดหมูบดใส่มะเขือเทศ ใส่พริกกระเทียมต้นหอมง่ายๆ ผัดหมูน่าทานค่ะ วันนี้เมนู เด็ดๆค่ะ วันนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่กระเทียมกับพริกลงไปเลยค่ะ ใส่แบบนี้แหละ แล้วก็ผัดให้หอม อันนี้เน้นๆเนื้อเนื้อไม่ใส่ผักใส่มะเขือเทศกับต้นหอม เอาแบบอร่อยอร่อยนะคะ อันนี้พริกหอมแล้วใส่หมูลงไปเลยค่ะ เพื่อความรวดเร็ว เราจะใส่หมูลงไปผัดเลยค่ะ กลิ่นหอมน่าทานลงไปเลยค่ะ ปรุงรสเผ็ดๆหน่อยๆนะ เมนูง่ายๆแต่ทำให้อร่อยอร่อย ผัดหมูบดรสหมู คล้ายๆผัดกะเพราค่ะแต่ใส่ต้นหอมแทน หมูเริ่มสุกแล้วก็ใส่น้ำไปนิดนึง ไม่ต้องเยอะ เสร็จแล้วก็จะมาใส่ผัก เห็นอะไรมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ เพิ่มสีสัน ให้สวย และมะเขือเทศก็มีประโยชน์ด้วย เดี๋ยวให้สุกสักหน่อยเราก็จะมาปรุงเครื่องกันนะคะ อันนี้ก็จะได้เวลาปรุงเครื่องแล้ว รสชาติกลิ่นหอม ปรุงเครื่องกันเลยค่ะ นำร่องไปรสดีก่อนเลยค่ะพี่หนาว กับผงปรุงรสแซ่บๆเลย น้ำตาลหน่อยนึง อันนี้เป็นคนที่ มัก ความหวานความอร่อย คลุกเคล้าให้เข้ากัน ไฟร้อนๆ แล้วก็มาเติมพลังเพิ่มด้วย ซอสค่ะ ใส่ไปเลยซอสฝาเขียวหน่อย ปอกละแป๊ก <laughs> อันนี้ซีอิ๊วขาว ตามด้วยน้ำมันหอยสูตรเข้มข้นค่ะ ทำให้รสชาติอร่อย น่าทานบ่ น่าทานบ่ อร่อย น่าทานค่ะ อันนี้ก็ปรุงรสชาติอร่อยพอดีเข้มข้นเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่ต้นหอมลงไปเลย เพิ่มความอร่อย ให้ต้นหอมสุกๆจะได้ไม่มีกลิ่น ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้กับเมนูที่น่าทาน ขอบทุกๆขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เมนูง่ายๆ อร่อยๆค่ะ น่าทานมากค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่น้ำก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ